ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะครับเนาะผู้ที่ตามชมอยู่ทางบ้านครับผม มื้อนี้ สิมาเบิ่ง วิธีการเฮ็ดลาบเทา บ่เอาสูตรบ่ได้เอาสูตรเจ้าของเองพี่น้อง
นี่ล่ะจ้ะครัวก็สิแบบว่าครัวบ้านยายนายเต้ยเนาะนี่เนาะจ้ะก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะเนาะ
ครับ จังซี่ล่ะครับพี่น้อง
บ่ได้หรูหราอิหยังเนาะพี่น้อง
ครับธรรมดาล่ะอยู่แบบพื้นบ้านนี่แหละ
กำลังลวกเทาจ้ะพี่อันนี้ก็มีหยังแหน่คะจ้ะ
มีตะไคร้ แล้วก็ หอมบัว หอมปีหอมกลมบ่ใช่เฮ็ดแต่หอมปี
จ้ะ
แล้วก็สิมีอั่น ผักชีครับผม
จ้ะ
ก็เท่านี้แล้วก็บักเขือ
นี่เนาะจ้ะโอเคจ้ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งวิธี
ครับ วิธีปรุงนะครับ
การปรุงเนาะจ้ะพี่น้อง
ครับพี่น้อง
อันนี้ก็จะใส่ปลาทูเด้อจ้า ปลาทูแล้วก็
อันนี้หอมใส่ครับอันนี้พี่น้อง
อันนี้หอมจ้ะ
นี่ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว
ซอยเรียบร้อยแล้วจ้าใส่ลงไปเลย
ครับ
อันนี้แบบ
สูตรผมเองครับพี่น้องบ่ได้เกี่ยวกับสูตรไผ
สูตรนายเต้ยจ้านายเต้ยเฮ็ดสู่กินโอ๊ย นายเต้ยเฮ็ดสู่กินเด้อจ้ามื้อนี้ นายเต้ยทำสู่กิน
อันนี้แม่นปลาแดกปลาแดกผงชูรสอันนี้ผงชูรสครับพี่น้อง
อันนี้ผงชูรส ใส่ลงไปเยอะๆเลย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> แล้วก็ตามด้วยปลาร้านะคะ ปลาร้าจ้ะ เท่านี้ก็สิลวกจนสุกพู้นล่ะพี่น้อง
ครับพี่น้องลวกสุกๆซะก่อน
เพราะว่านายเต้ยเลามักกินสุกๆนายเต้ยเลามักจ้ะ
ครับ
เรื่องเทาแอปเปิลบ่ปานใดดอกพี่น้อง แอปเปิลก็บ่ค่อยได้กินจ้ะ
แม่น้ำปลาครับ
น้ำปลานะคะ แล้วก็พริกป่นเนาะตัวเองเนาะ ครัวบ้านยายเด้อจ้านี่ เดี๋ยวสิมารีวิวอั่น บ้านนายเต้ยกับบ้านยายนายเต้ยให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องรอก่อนเด้อจ้าพริกป่นเด้อจ้าใส่ลงไปแล้วนิดนึงจ้ะพี่น้อง เสียงรถก็ดังดังจ้ะ อันนี้ข้าวคั่วบ่เจ้าของ
ครับ
ข้าวคั่วเด้อจ้าพี่น้องนี่จ้ะ
นี่ข้าวคั่วครับผม ใส่บนห่อเลยครับพี่น้องข้าวคั่ว
ใส่ห่อละห้าบาทบ่จ้า
ครับห่อห้าบาทครับผม
ห่อละห้าบาท แล้วก็คนเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่เด้อจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องไปกินกันได้เลยจ้า กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล สิพาพี่พาน้องมากินลาบเทาเด้อจ้า
ครับกราบสวัสดีครับผม
มากับนายเตยคือเก่าจ้ะพี่น้องนายเตยนี่แหละจ้าเป็นคนลาบจ้าอะ
ครับ นี่แหละครับผมนะครับมันเป็นผู้ลาบครับผม มาครับพี่น้องมาแซ่บๆไปนำกันครับผมลาบเทาครับผม
ผู้ลาบของมักเจ้าของมัน
ครับ
ของมักนายเตยเด้อจ้า
ผม ผมก็มักกันนะครับพี่น้องลาบเทา
นายเตยไม่ได้ตัดอันนี้หรอ
เทาลืมตัดครับพี่น้อง
<laughs> ฟ้าวเลยพี่น้องเท่าลืมตัดจากขอโทษขออภัยหน่อยนะแล้วจะกินยังไงบัด
ครับ
โอ๊ยน่ะ เอาก็กินได้อยู่หรอกนะ อืม
เท่าบริตัดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนะครับเลย
<laughs> พากันฟ้าวเลยจ้ะขอโทษหน่อยด้วยจ้ะ
ฝ่าฟังยางใหญ่ก็เลยเป็นอย่างซี่ล่ะ
<laughs> นี่ไงตักแบบ กินได้อยู่ มันก็ใส่อันนี้ไปนั่นขอโทษขออภัยในด้วยจ้ะใส่มือในด้วยจ้ะพี่น้อง
ครับ แล้วมันสีเอาคือปลาแดกนี่พี่น้อง ไอ้สีต้นปลาแดกเขายังสีเนาะครับเนาะ
เท่าแบบว่านายเตยกับต้มแบบว่าสุกคักอยู่จ้ะ
ต้มสุกต้มสุกครับอยู่ครับครับพี่น้องจะมาเลี้ยงไอ้ให้
<laughs> กินแบบนี้นะเนาะจ้ะพี่น้อง
ครับ
ก็แซ่บอยู่จ้ะ
นะครับพี่น้อง
จ้ะ
ได้แล้ว
ได้ยังคะ
ครับนี่นะ
ยิ้มหน่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่าไม่ยิ้ม
พอดีบ่เธอแซ่บบ่ จักแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย นะครับกินกับข้าวคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
แซ่บอยู่จ้ะ หอมบัวแก้มไปน้ำพี่น้อง แต่ที่จริงเพิ่นก็บ่แก้มดอกเนาะเจ้าของเนาะ
บ่ครับบ่แม่นลาบงัวลาบควายบ่
<laughs>
กินผักกับดอกครับ ลาบเทาได้กินเจอกับอันนี้ล่ะเห็นผู้เฒ่าเพิ่นกินว่ากับข้าวเฮานี่ล่ะครับพี่น้อง
อืม มะเขือเหลืองจ้ะพี่น้อง ซดน้ำไปเลยค่ะ ช่วงนี้หน้าหน้าเทาบ่เจ้าของ
งานครับ เอาออกยามหนาวสิจังซี่ล่ะ เราสิมาอยู่นำน้ำน้ำน้ำเย็นๆ
ลมดีดีจ้ะมื้อนี้ ขาตั้งกล้องก็สั่นเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาอยู่ครับพี่น้องครับตั้งกล้องก็ได้
จ้ะ
ขามันจ่อมแห้งโพดครับพี่น้อง แต่ว่าเกียงใส่บ่ครบครับพี่น้องบ่ได้บ่บ่บ่มีบักหอยครับพี่น้อง ตับใหญ่มันครบเคียงมันต้องมีบักหอยมีมันปูนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เราก็กับปลาทูนะครับพี่น้อง
อร่อยไหมคะ แอปเปิลก็บ่ บ่ได้กินโดนแล้วเด้อจ้ะลาบเทา ซดน้ำเอาเนาะจ้ะ อืม
เราเราพอกินอยู่ดอกแต่ว่าพี่ว่าบ่ได้ตัดเนาะ
จ้ะ ลืมตัดจ้ะพี่น้องฟ้าว แล้วก็เฮ็ดแล้วก็ออกมานาเลยจ้ะ ก็เลยฟ้าวแหน่นิดหนึ่ง
ผู้นึงก็จะกระลวกก็ตำบักหุ่งก็จะกระลวกตัว ก็กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บครับ
อืมกินกับตำบักหุ่งก็ได้บ่จ๊ะ
ได้
กินกับตำบักหุ่งก็ได้จ้ะพี่น้อง เตรียมเอาถ้วยมาเขาตักให้ เออใส่มือดูได้จ้ะพี่น้องบ่ได้ตัก
แม่ตัดพี่น้องใช้มือโลดนะครับเนาะ รสน้ำแซ่บดีอยู่ครับ
น้ำนัวดีเนาะ อืม
คุยกับข้าวแซ่บตัวครับพี่น้อง
อืม
ปีใหม่ใกล้มาฮอดแล้วครับพี่น้อง อีกสองสามมื้อก็ว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อร่อยไหม ข้าวเที่ยงนำกันจ้าพี่น้อง ข้างหลังนี่ก็เป็นต้นบักฮุ่งแล้วจ้ายายนายเตยแล้วปลูกไว้จ้า ต้นบักฮุ่งจ้า
เป็นป่าบักหุ่งครับพี่น้อง
ตรงนั้นบ่เห็นผาเจาะเนาะ ผาเจาะบ่เห็นหรอกจ้า เพราะว่าแสงมันเข้าเนาะเจ้าของ
ครับ
มื้อนี้กินแบบ บ้านๆนะจ้ะ กินแบบว่า
เป็นอาหารพื้นบ้านครับผม
กินสาหร่ายน้ำ
แม่นครับ
กินขี้ไคลน้ำแม่นบ่ บ่แม่นเนาะ
แม่น ก็ผมได้ยินเพิ่นบอกเขาเจ้าว่าเป็นยาเด้ครับพี่น้องเฒ่านี่
แม่นบ่เจ้าของ
แม่นว่ายาเย็นว่าซั่น
กินแล้วมันช่วยอะไรอ่ะ มันซอยอิหยังแหน่
อืม
มันช่วยอะไรบ้าง
ก็ที่เนี่ยอืม ก็บ่ รู้จักดอกรู้จักรู้จักแต่ว่าเป็นยาว่าเป็นยาอย่าว่าจะแก้อิหยังเลย
ยกให้นายเตยหมดเลยจ้ะ นะ
ของบอก
เขาอิ่มอ่ะ
แอปเปิลมันอิ่มแล้วครับพี่น้อง
ให้นายเตยกินเลยจ้ะ อืมครับเอาตักไปหมดเลยจ้ะ โอเคนะ
เรื่องผมนี่ผมก็มักคักอยู่แล้วลาบเทานี่ แต่ที่ตั้งแต่สมัยผมไปผมเลี้ยงงัวอยู่หั่น เอางัวเข้าห่มไปงุมเทามาให้ยายลัดให้กิน แลงอยู่บ้าน แต่ตั้งแต่คราวสมัยผมผมเลี้ยงงัวอยู่หั่นครับพี่น้อง เรื่องผมก็มักคักตัวลาบเทา
เป็นตาแซ่บ แอปเปิลบ่สู้เด้อจ้ะลาบเทาของแอปเปิลบ่ค่อยอันนี้ ว่าสิไปถ่ายหลังอั่น อยู่หม้องพะเนียงล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสูบน้ำ เสียงมันสิเข้าจ้าก็เลยอั่น <coughs> ก็เลยพากันมาถ่ายหม้องนี้จ้ะ หาแสงก็สั่วสิได้เด้พี่น้อง
ครับ
เพราะอั่นอยู่หม้องหั้นเพิ่นสูบน้ำเนาะ คันไปเฮ็ดหม้องหั้นเสียงมันก็เข้าเนาะ ก็เลยได้มาเฮ็ดหม้องนี้จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวผมจ้างเขาครับพี่น้อง
แต่มันก็แซ่บอยู่เดะล่ะพี่น้องเนาะ แต่แอปเปิลก็บ่ค่อยมักปานใดจ้ะ มีแต่นายเตยล่ะมัก เพราะแอปเปิลก็บ่ได้กินโดนแล้วเนาะจ้า ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็กินดู๋อยู่แหล้วพ่อแม่พากิน พอใหญ่ขึ้นมาก็บ่ได้ก็ไปเฮ็ดงานจั่งซี้แหมจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดงานกรุงเทพก็เลยบ่ค่อยได้กินเทาเลย
ญี่ปุ่นมันมีอาหารพันอาหารบ้านเฮาดอก
ก็มีอยู่แต่ว่ามันก็สิบ่หลายปานใด
บ่แนวหมู่นี้ว่ามันบ่ค่อยมันมัน
มันบ่ค่อยมีมีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมี
อืมบ่มีทะเลดอก แล้วเราก็ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทย ก็ไปอยู่อยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้องเอ้ย ผมสิ
เว้ย <laughs>
ผมสิบอกตรงโลดคันอยู่ไปอยู่พุ่นอยู่ได้ญ้อนเงิน บ่มีเงินก็อยู่บ่ได้ บ้านก็ได้เช่าเขาก็ได้ซื้อแนวอยากแนวกินก็ได้ซื้อกินเบิด บ่คืออยู่บ้านนอกเรา อยู่บ้านนอกเรานี่แม่นบ่มีเงินก็บ่อดตาย หาเอาบักหอยหากินปูกินปลาน้ำห้วยน้ำร่องนี่บ่อึดแต่หม้องหาอยู่หากิน คันบ่อยู่จั่งซั้นนี่บ่มีเงินนี่อยู่บ่ได้ เพราะย้อนอยู่ได้ญ้อนเงิน อยู่นี่มันเราบ่มีเงินติดถุงพอสลึงเราก็บ่ตายอยู่นั่นบ่เรื่องอยู่บ้านนอกเราเนี่ย จั่งซี้แหล้วเจอนี่อยู่ในน้ำก็งูมาเฮ็ดกินกันนี่
แต่ว่ายำอันนั้นไปเขาแล้วอันนี้เนาะพ่อ ข่ากับอันนี้ <laughs> เจ้าของซอยตอนใหญ่เนาะ
ข้าวอยากซอยตอนนี้อยู่ครับพี่น้อง
<laughs> ก็เลยยำไปเลยเป็นแบบนั้นจ้ะพี่น้อง นายเต้ยสู้ๆใกล้จะหมดแล้วค่ะซดน้ำนำเลยเจ้าของ น้ำมันแซ่บอยู่ เขาว่าน้ำมันแซ่บอีหลี มันนัวดี
นั่น
โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล กับนายเต้ยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปของ แอปเปิล ชาแนล เด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผมไปก่อนครับ